ก่อนเข้าเนื้อหาวันนี้ค่ะ นี่คือเสื้อลิเวอร์พูลนะคะ ที่เป็น Vintage Collection เป็นหนึ่งในไอเทมที่ 1 แถม 1 เหมือนกันนะคะ ของทางช็อปลิเวอร์พูลก็โปรเนี่ยหมดไปเมื่อ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่พูดตรงๆว่าไม่ทำคลิป unbox และตอนแรกว่าจะทำแต่ว่าด้วย feedback ผลงานที่ไม่ค่อยจะดี อันเนี้ยเพิ่งมาเห็นในฐานะที่ตัวเองมาทำ content creator เหมือนกันเนาะว่าเราก็เห็นว่าการทำคอนเทนต์แนวนี้ผลงานทีมนี่มันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน เมื่อทีมแบบผลงานไม่ดีมาเนี่ยยอดเรื่องของการชมการเข้าถึงมันก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายนะคะว่าจะทำอย่างไรโดยเฉพาะยุ้ยเนี่ยที่ทำคอนเทนต์ในลักษณะที่ว่าไม่ดราม่าไม่ค่อยทำทีมอื่น ไม่ค่อยไปอะไรกับใครยังไงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยยังไงใครแบบมีข้อแนะนำก็ส่งมาพูดคุยกันได้ ให้ทำแบบเชิงแบบนั้นมันก็ไม่ถนัดอะทุกคนนึกออกปะแล้วก็มันก็จะมีผลต่อเรื่องสภาพจิตใจ มันมีการแปรผันตรงกันอย่างช่วยไม่ได้จริงๆ ผลงานทีมดีคนก็อยากดู ผลงานทีมไม่ดีคนก็ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ อันนี้เราพูดถึงในมิติของคนดูมิติของคนทำคอนเทนต์เนาะแต่ถ้าเกิดเราว่าผลงานในสนามเนี่ยคือปีนี้แม้กระทั่งคนที่ว่าฟอร์ม peak ๆในทีมปีนี้ก็ผลงานไม่ดีเหมือนกันอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ใช่ไหมคะและยิ่งผู้เล่นสำรองอ่ะคนที่แบบแทบจะไม่ได้โอกาสอยู่แล้วอ่ะแล้วในวันที่ทีมตั้งหลักไม่ได้เนี่ยมันยิ่งทำให้โอกาสเขามืดมนไปอีก แล้ววันนี้สถานการณ์มันเกิดขึ้นกับหนึ่งในผู้เล่นของลิเวอร์พูลแล้วค่ะ เพราะว่าบทบาทในสโมสรที่ลดน้อยลงไป มันส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อทีมชาติ มันกลายเป็นภาวะโดมิโนอย่างช่วยไม่ได้ เรากำลังพูดถึง wataruendo เกิดอะไรขึ้นกับเอนโดบ้างอะมาวันนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ย้อนกลับไปสัก 2 ซีซั่นที่แล้ว 2023 ถึง 2024 มีใครจำได้กันบ้างมหากาพย์แย่งตัวกองกลางเบอร์ 6 ตอนนั้นเนี่ยเรามีข่าวกับโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตั้งราคาไว้ 46 ล้านปอนด์แต่เราเนี่ยก็ยึกยักขอต่อราคานั่นนู่นนี่เราก็งงเหมือนกันล้าน 2 ล้านปอนด์นี่ต่อไปทำไมเอ๊ะเหมือนอารมณ์ไม่อยากได้ แล้วก็มีข่าวบุ้มว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไปเป็นหนึ่งในผู้แย่งชิงมอยเซสไคเซโดที่ตอนนั้นอยู่ไบรตันกับเชลซีค่ะ ด้วยมูลค่าสูงถึง 111 ล้านปอนด์ตอนนั้นเหมือนไบรตันจะตอบรับข้อเสนอแล้ว แต่ตัวไคเซโดปฏิเสธและเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีค่ะ ถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลเลี้ยวกลับไปหาโรเมโอลาเวีย และสุดท้ายนักเตะก็ปฏิเสธและมาอยู่กับเชลซีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบเรื่องมูลค่าเรื่องเงิน แต่ว่ายูว่าแบบนี้มันเป็นเรื่องการเดินงานที่ผิดพลาดของทางทีมตลาดซื้อขายตอนนั้นเนี่ยก็คือคุณยอร์กชมัคเคที่มาทำหน้าที่ชั่วคราวในเวลานั้น แต่ถ้าเกิดเรามองโดยรวมเนาะวันนั้นน่ะคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือเราอะไม่ได้ไคเซโดไม่ได้ลาเวีย เวลาก็จำกัดจำเขี่ยสุดท้ายก็ต้องกลับมาเอา wataruendo ค่ะ มาเอาเอนโดเอนโดนี่เป็นชื่อไม่ได้อยู่ใน list มาก่อนเลย กองกลางเบอร์ 6 วัย 30 ปีที่เล่นอยู่กับสตุตการ์ดณเวลานั้นค่ะ คือมา 16 ล้านปอนด์ราคานี้ก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว ซึ่งตัวเอนโดเองอ่ะเขาอ่ะก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ย้ายมาเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในวันที่ตัวเองอายุเข้าเลข 3 แล้ว แล้วในซีซั่นแรกของเขาในการมาอยู่ภายใต้ปีสุดท้ายของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ลงเล่นไป 34 นัด หลังจากการอำลาของเจอร์เกนคล็อปและการเข้ามาของอาร์เนอร์ชลอตค่ะ ระบบทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะ อาร์เนอร์เองไม่ได้ต้องการกองกลางที่เป็นตัวตัดตัวตันตัวชนอีกต่อไป เขาต้องการกองกลางที่สามารถเปลี่ยนเกมรับให้เป็นเกมรุกได้ด้วย นั่นหมายความว่าผู้เล่นคนนั้นต้องเลี้ยงบอลกินตัวได้ดี และมีทักษะการจ่ายบอลที่ค่อนข้างโดดเด่น และบวกกับการพลาดคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้อาร์เนอร์ก็เลยต้องใช้ไรอันกาเฟนแบชนะมาพัฒนาเป็นผู้เล่นเบอร์ 6 แล้วก็กลายว่าทำผลงานได้ดีซะด้วยค่ะ นั่นจึงทำให้ซีซั่นที่ 2 ของ wataruendo เนี่ยปรากฏว่าลงเล่นไปเพียง 157 นาที จาก 17 เกมในฐานะตัวสำรองเป็นหลัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นในฟุตบอลถ้วยมากกว่าค่ะ เอนโดแน่นอนเขาเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆ ไม่เคยบ่นแล้วก็รับบทบาทเป็นเอนโด end game เป็น finisher ของอาร์เนอร์อย่างมืออาชีพ และช่วยปิดเกมให้ทีมอย่างมีวินัย บางเกมก็ไปเล่นเป็นเบอร์ 6 บางเกมเนี่ยก็ต้องถอยลงไปเป็นเซนเตอร์บ้างอาร์เนอร์ก็ชื่นชมเอนโดอยู่เสมอว่า นี่คือตัวอย่างของนักเตะที่แม้ไม่ได้ลงสม่ำเสมอ แต่ก็ทำงานหนักเพื่อทีมอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเอนโดลงเล่นไป 32 นัด แต่ว่ามีเวลาในสนามเนี่ยอยู่เพียง 865 นาที ปีนี้บทบาทยิ่งน้อยลงกว่าเดิมเลยค่ะ ลงเล่นเพียงแค่ 7 จาก 18 นัด แล้วทำได้เพียง 235 นาทีในทุกถ้วย รวมถึงเพียงแค่ 36 นาทีเท่านั้นจาก 4 เกมในพรีเมียร์ลีกค่ะ ซึ่งบางช่วงเนี่ยไม่ได้ลงให้กับลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ แต่ว่าอาร์เนอร์เองเขาก็หวังว่าโอเคการได้เล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันจะทำให้เขารักษาความฟิตได้เสมอ แต่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่เป็นแบบนั้นแล้วค่ะ ในเกมอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นชนะกาน่า2-0เนี่ยเอนโดอยู่ที่ม้านั่งตลอด 90 นาที และมีชื่อเป็นตัวสำรองนะคะ ไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแม้แต่นาทีเดียวค่ะ ส่วนทาคุมิมินามิโนะริสุโดอันก็ยิงคนละลูกพาญี่ปุ่นคว้าชัยแล้วญี่ปุ่นก็การันตีไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตัวเลือกที่ฮาจิเมะโมริยาสุเลือกใช้เขาเลือกใช้ไคซูซาโนะนะคะกองกลางวัย 24 ปีจากไมซ์ค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆแอสซิสต์ลูกแรกให้กับทาคุมิมินามิโนะสร้างโอกาสมากที่สุด 3 ครั้ง ส่งบอลเข้าแดนหน้า 10 ครั้ง แล้วทำสถิติด้านเกมรับสูงสุดทั้งสนาม 11 ครั้งค่ะ แบ่งเป็น tackle 5 ครั้ง แล้วก็เข้า intercept 6 ครั้งนะคะ นี่คือข้อมูลจาก FotMob และซาโนะขึ้นมาเป็นตัวจริงตั้งแต่เดือนมิถุนายน ใน 4 นัดหลังของญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจว่าเอนโดไม่ได้มีส่วนร่วมเลย 2 นัดก่อนหน้าเจ็บ hamstring แต่ 2 นัดนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงยังไม่มีบทบาท และเอนโดเนี่ยนี่เป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นติดทีมชาติมาแล้ว 71 นัด มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของชุดปัจจุบันก็คือเป็นรองทาคุมิมินามิโนะอยู่ที่นัดหนึ่ง แต่กลายเป็นว่ากำลังถูกมองว่าไม่ได้เป็นตัวจริงอัตโนมัติอีกต่อไป ทั้งที่เป็นกัปตันทีมแล้วมักจะทำผลงานได้ตามมาตรฐานด้วยไม่ว่าจะลงเล่นให้กับสโมสรหรือว่าทีมชาติ ถ้าเขาถูกลดสถานะในทีมชาติเนี่ยเพราะไม่มีเวลาเล่นในสโมสรมากพอ นี่มันจะเป็นปัญหาหนึ่งของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาร์เนอร์เองก็เพิ่งบอกว่าเอนโดเนี่ยน่าจะได้จังหวะเกมจากในทีมชาติเพื่อจะได้ใช้งานเขาอย่างต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกแต่ปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นก็คือว่าถ้าเอนโดไม่ได้เป็นตัวจริงในทีมชาติแล้ว เพราะว่าไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากพอ มันอาจจะกลายเป็นว่า กองกลางวัย 32 ปีรายนี้ ก็อาจจะต้องมองหาทางเลือกเพื่อตัวเองในอนาคตเหมือนกัน เพราะว่าปีหน้าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้องลงเล่นในฟุตบอลโลกถูกไหมคะ เป็นไปได้ไหมว่าเอนโดอาจจะกลายเป็นหนึ่งผู้เล่นที่จะออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เอ้ย น่าคิดเหมือนกันนะในสมการนี้ ซึ่งถามว่าจะยังมีโอกาสไหมในยุคของฮาจิเมะโมริยาสึส่วนตัวยุว่าได้ติดทีมไป แต่ถามว่าได้โอกาสลงเล่นไหม มันไม่ได้ กลายเป็นหนึ่งปัญหาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าขนาดผู้เล่นตัวหลักก็ยังต้องหาโอกาสหา timing ในการฟื้นฟูตัวเอง แล้วสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เป็นตัวหลัก ไม่ได้เป็นกำลังหลักของทีม อย่าง wataruendo ที่วันนี้ไม่มีเวลาให้เขาได้ end game น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าชีวิตนักเตะคนหนึ่งเนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไง ทุกคนล่ะคะ คิดว่าเอนโดควรจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ควรจะได้โอกาสมากกว่านี้ไหม หรือว่าควรจะหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่ออนาคตของตัวเองดีอะคิดเห็นอย่างไรส่งมาคุยกันเหมือนเดิมค่ะ